เมื่อพูดถึงผีญี่ปุ่น เราจะไม่กล่าวถึงโรคุโรคุบิ หรือผีคอยาวไม่ได้ เพราะนางนั้นแม้ไม่น้อยหน้ากับปะหรือปีศาจจิ้งจอก โดยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ส่งผลให้คนไทยรู้สึกว่าเจ้าสิ่งนี้ดูคล้ายกับกระสือของบ้านเรายังไงอย่างนั้น โรคุโรคุบิเป็นโยไคที่มักพบเป็นหญิงมากกว่าชาย มีลักษณะเป็นคนปกติในตอนกลางวัน แต่ในยามกลางคืนนั้น ส่วนศีรษะของคนที่เป็นโรคุโรคุบิจะออกจากลำตัวโดยที่คอนั้นยืดยาวออกมาจากร่าง หัวนั้นจะเดินทางออกไปหาของกินไม่ก็หลอกหลอนมนุษย์ปกติ ก่อนที่จะกลับคืนมายังร่างในตอนเช้า เราอาจจะเรียกโยไคชนิดนี้ให้เข้าใจง่ายว่า ผีคอยาวก็ได้ จุดสังเกตอย่างหนึ่งคือ บริเวณลำคอของคนที่เป็นโรคุโรคุบิจะมีวงรอบเหมือนรอยตัด ไม่ก็มีรอยอักขระสีแดงปรากฏอยู่ ต้นกำเนิดของผีคอยาวนั้น มีจุดเริ่มต้นจากการเป็นมนุษย์ก่อน แล้วจึงเกิดเหตุให้ต้องกลายมาเป็นโรคุโรคุบิที่หลัง ส่วนมากเกิดจากคำสาป ผู้หญิงที่กลายมาเป็นผีคอยาวอาจเป็นผลมาจากการทำบาปของหญิงนั้นๆ เช่น ไม่ซื่อสัตย์ต่อสามี ทำตัวผิดผี หรือเกิดจากการทำผิดของผู้ชายใกล้ตัวเช่น พ่อหรือสามีของตนเอง และคำสาปนั้นตกทอดมาจนถึงภรรยาไม่ก็ลูกสาว ในขณะเดียวกันก็ยังมีโรคุโรคุบิอีกประเภทหนึ่ง ที่มีลักษณะแปลกออกไป กล่าวคือ แทนที่จะมีคอยาวยืดตามหัวออกมานั้น ศีรษะของร่างนั้นอาจจะหลุดลอยออกมาอย่างเป็นอิสระ สามารถเดินทางออกไปได้ไกลขึ้น แบบนี้มีอีกชื่อเรียกว่านุเคคุบิ ซึ่งดูเหมือนกระสือในความเชื่อของท้องถิ่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา มากกว่าโรคุโรคุบิที่ยังมีสายระยงเป็นคอยืดยาวอยู่ ยามกลางคืนนั้นถือเป็นช่วงเวลาหากินของโรคุโรคุบิ เมื่อเจ้าของร่างหลับไหล ศีรษะจึงยืดออกมาเพื่อตามหาอาหาร ว่ากันว่าโยไคชนิดนี้ชอบน้ำมันตะเกียง จึงมักชอบออกมาเลียน้ำมันจากโคมไฟ บางครั้งก็อาจล่าจับสัตว์เล็กๆมาเป็นอาหาร แม้จะดูไม่คุกคามมนุษย์มากนัก แต่การต้องมาเห็นผีคอยาวแลบลิ้นที่ยาวไม่น้อยออกมาเลียน้ำมันตะเกียง ก็ดูเป็นภาพที่ชวนขนหัวลุก จุดสังเกตว่าในบ้านหรืออาณาบริเวณที่อยู่มีโรคุโรคุบิหรือไม่ก็ด้วย จากปริมาณน้ำมันตะเกียงที่หมดไวกว่าปกตินั่นเอง ในหนังสือคัตชินาวะ ความเรียงที่เขียนโดยมัตสึระเซซาน มีเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับโรคุโรคุบิคือ เจ้าบ้านหลังหนึ่งพบว่าน้ำมันตะเกียงที่ใช้จุดโคมนั้นออกจะหมดเร็วเกินไปเสียหน่อย เขาสงสัยว่าสาวใช้ในบ้านคนหนึ่งอาจจะเป็นผีคอยาว จึงได้ลอบซุ่มอาบดูในยามกลางคืน พอสาวใช้หลับ เจ้าของบ้านก็แอบเข้าไปในห้อง เฝ้าดูสักพักจึงเห็นว่าอยู่ๆร่างของสาวใช้ก็ขยับขึ้นมา โดยที่ศีรษะยังอยู่บนหมอน แต่ตัวนั้นกลิ้งออกไป และระหว่างหัวกับลำตัวนั้นมีคอที่ยืดยาวผิดปกติเชื่อมกันอยู่ ไม่รู้ว่าคืนนั้นเจ้าบ้านทำอย่างไรถึงหลุดมาจากที่เกิดเหตุได้ แต่ในเช้าวันนั้นเอง เขาก็ไล่สาวใช้คนนั้นออกจากงานทันที ความเชื่อพิสดารที่สุดคงหนีไม่พ้นการที่ชาวญี่ปุ่นมองว่า โรคุโรคุบิ คืออาการป่วยอย่างหนึ่งที่ทำให้หญิงสาวมีความผิดปกติเกิดเป็นผีคอยาวขึ้น อย่างในหนังสือชูเรียวมันโรคุ ที่บอกว่าแถบภูเขาโยชิโนะมีหมู่บ้านที่คนที่นั่นเป็นโรคุโรคุบิกันทั้งหมู่บ้าน จึงมักชอบสวมผ้าพันคอปิดรอยตัดรอบคอของตนเอาไว้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Don't forget to subscribe.